ข้อที่ 3 ในที่นี้พี่ใช้คำว่า มันมีทั้งวิธีเต็มกับวิธีเด็กน้อยก็คือแบบนั่งเดาเลขไปเลยแล้วแม่งรู้ว่าเลขไหนแค่นั้นเองอยู่ในช่วงนะแต่ว่าเดาให้ถูกแค่นั้นเองอย่างแรกก่อนขอสอนวิธีเต็มก่อนฐานตรงนี้เท่ากันยัง พี่ฐานแม่งไม่เท่าอ่ะทำไงดีวะสวยละใจเย็นมีวิธีอื่นได้ใจเย็น เราแปลงได้เราดูที่ฐานก่อนมีอย่างอื่นที่แปลงได้6แปลงได้ไหมคืออะไร2คูณ3ป่ะ ถ้างั้นแปลว่าพี่เขียนก่อน2คูณ3เราเปลี่ยนเฉพาะเลข6ใช่ไหมที่เหลือเรายกกำลังก่อน 2x ลบ3ทั้งหมดยกกำลังเลยนะ ยกกำลัง2ก่อนโอเคครับพี่จิวเขียนอย่างนี้ก่อนนะหลังจากนั้นทำไงต่อฝั่งซ้ายลอกเหมือนเดิมครับส่วนฝั่งขวาล่ะครับ เอา2คูณกระจายได้ปะ ได้สิ่งที่พี่ได้เป็นอะไร3 2 6x ลบ9แล้วพี่จิวทำไงต่อ ถีบกระจายเข้าไปแต่ละก้อน สิ่งที่พี่ได้เป็นอะไร2กำลัง 6x ลบ9คูณด้วยอะไรนะ2กำลัง6 3กำลัง 6x ลบ9อ่ะลองได้ตามนี้ก่อนหลังจากนั้นทำไงอ่ะพี่ จัดรูปจัดยังไง เอา ฐานเดียวกันอยู่ฝั่งเดียวกันเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยเลือกเอา2อยู่ฝั่งซ้ายเอา3อยู่ฝั่งขวาแล้วกันอ่ะย้ายเอาคูณกันอยู่ย้ายข้างกลายเป็นหารนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่จิวได้ออกมา 6x ลบ9อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ ได้เป็น2กำลัง3x โอเคย้ายขึ้นบนได้ไหม ยกขึ้นบนได้ไหม ยกลงล่างพี่แป๊บนึงนะพี่ยกลงยกขึ้นบนเลยแล้วกัน ได้เป็นเท่าไหร่ ขึ้นบนเครื่องหมายกลับตรงข้ามเนาะ ลบ 6x บวก9เท่ากับอะไรนะ ลบ x อย่างนี้ป่ะ รอก่อนให้เวลาจดก่อนนะครับ <coughs> มีตรงไหนไม่ทันไหม ว่ามาคำถามมีไหม
ทำไมเป็น6x ลบ9
สมบัติเลขยกกำลังเรามีว่าอะไรไอ้นี้ทั้งก้อนใช่ไหมคูณกันอยู่ใช่ปะ2กับ3คูณกันอยู่แต่มันทั้งหมดยกกำลังอะไร 6x ลบ9ใช่ไหม งั้นแปลว่าพี่จิวได้ว่าอะไร6อ๋อแป๊บนึงขอโทษ 4x
มันไม่
โอเคขอบคุณครับ 4x โอเค
ยังไงฮะ
คูณกระจาย 4x ลบ6โอเคพี่คูณเลขผิดขอโทษ อ่ะโอเคตรงนี้ได้เป็น 4x ลบ6โอเค 4x ลบ6อันนี้ 4x ลบ6โอเคครับ ตรงนี้ได้เป็น 4x บวก6โอเคครับ ตรงนี้ได้เป็น 4x ลบ6อ่ะโอเครอ โอเคเบรกพี่ด้วย เริ่มปวดตาแล้ว ช่วยดูให้ด้วย
กูผิดตรงไหน
เฮ้ยเงียบหน่อย
รู้และจำด้วยนะครับ อย่าผิดซ้ำซากนะ
x เท่ากับ 4x ลบ6ใช่ไหม
อืม
x ใหญ่มั้ง
หนักมันไม่หนัก
กิโอ้
เสร็จแล้วนะ โอเค หลังจากนั้นทำไงต่อ คิดเลขต่อ ลบ 3x บวก6ป่ะ อีกก้อนหนึ่งเป็นอะไร
อ่า
3x ลบ6พี่แม่งเห็นตรงกันเลยว่ะ เอ้า ก็ไม่ใช่ปัญหา งั้นกลับด้านก่อน งั้นทำยังไงดี ก็ถีบลงล่างก็ได้ เครื่องหมายตรงข้ามกันอยู่ ถ้างั้นได้เป็นอะไร 1ส่วนด้วย 3x ลบ6อันนี้ฝั่งขวาอยู่เฉยๆ เนื่องจากว่าฝั่งซ้ายบน เป็นเศษส่วนมันเป็นเลข1 1มันยกกำลังอะไรก็ได้ ตัวมันเอง งั้นพี่รวบทั้งก้อนเลย ดึง 3x ลบ6แบบนี้ก่อน ทำทันไหม โอเค แป๊บหนึ่งพี่ตกเลข3ไปด้วย โอเค สิ่งที่พี่จิวได้ ฐานแม่งยังไงก็ไม่เท่าอ่ะ ก็ไม่ต้องฝืน แต่ข้างบนเท่าไหม ข้างบนเท่า งั้นแปลว่าจำไง ทำไงให้ซ้ายกับขวา balance กัน แสดงว่ารู้แล้ว มันจะมีเลขเลขหนึ่งที่สามารถให้ทำให้มัน balance กัน โดยที่ฐานมันไม่เท่ากัน ก็คืออะไร เลข0เพราะอะไร อะไรก็ตามยกกำลัง0ได้ 1 แน่นอน แสดงว่าพี่ก็เลย อ๋อ ตัวบนเท่ากันนี่หว่า ก็จับตัวบน เท่ากับ0แทน ในเมื่อข้างล่างมันฐานมันไม่เท่า ก็อย่าฝืนนะครับ ลบอยู่ย้ายข้างกลายเป็นบวก x เดียวได้ 2 จบ 2 อยู่ในช่วงไหน อยู่ในช่วงข้อ 4 พี่เลยตอบข้อ 4 จบครับ อ่ะ รอก่อน เดี๋ยวพี่จะสอนนะ แต่วิธีเด็กน้อยของมันมันมีข้อเสียต้องไล่ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ใช้สมอง เพราะฉะนั้นเราใช้แบบเซนส์แต่เราก็ทำได้ แต่มันเสียเวลานิดหนึ่งรอก่อน จำเทคนิคนี้แล้วเอาไปใช้ด้วยนะ มันจะใช้ได้ดีมากๆเลย ไอ้พวกที่มันเป็นเลขจำนวนจริงทั้งหลายหรือเป็นช่วงเนี้ย เราใช้เดาเลขแล้วเราก็ตอบได้เหมือนกัน แต่มันจะเสียเวลานิดนึง เพราะว่าเราไม่ใช้ความรู้ในการทำ เพราะฉะนั้นเราใช้เดา แต่มันก็ได้คำตอบเหมือนกัน เดี๋ยวลองให้ดู เดี๋ยวพี่รอก่อน
ที่มันเท่ากับศูนย์เพราะอะไรนะเพราะว่าฐานมันไม่เท่ากัน
ฐานมันไม่เท่ากัน อะไรก็ถ้าฐานมันไม่เท่ากัน เราจับข้างบนเท่ากับ0แทน อ่ะฮะ
อ๋อ
พอข้างล่างไม่ได้ ก็จับข้างบนแทน
ถ้าข้างบนมันเท่ากันด้วยใช่ไหมครับ
ข้างบนต้องเท่ากันด้วย ถูกต้อง
อ๋อ
ถ้าไม่ได้ เดี๋ยวตรงนี้มีแบบฝึกหัดให้อีก ถ้าจะเอา ก็คือทำไงได้ให้ข้างบนเป็นเลข0แต่ต้องมีข้อแม้นะ บนต้องเท่ากันก่อน ถัดมา พี่ถ้าผมไม่มีความรู้เฮียเลยอยากทำมาได้ สมมุติตัวเลขให้พี่หน่อย เลือกเลขอะไรก็ได้ จากในช่วง สมมุติพี่บอกว่าพี่เอาง่ายๆแล้วกัน พี่จิวอยากได้เลข0นะ มาดูนะ ถ้าพี่เลือกเลข0ถ้ามันใช่ก็ตอบเลย0แทนลงไปในโจทย์เลย น้องๆก็เลือกไปเลย แต่อันนี้มันจะเสียเวลาหน่อยนะในการทำ แทน x เท่ากับ0โอเค2กำลัง0ได้1 3กำลัง0ได้1ต่อมา6อ่ะ3 2คูณ0ได้0 0ตรงนี้ได้ไปเลยลบ3ป่ะ
ครับ
แล้วก็คูณกับอีก2ป่ะ ฝั่งซ้ายได้1ฝั่งขวาได้อะไร
-6ครับ
3 6กำลังลบ6เท่ากันไหมไม่เท่าผิดเดาเลขต่อก็นั่งไล่ไป อ่ะเอาเลขอะไรอีกอ่ะอันนี้มันจะเสียเวลาแต่มันก็ได้คำตอบเหมือนกันก็อยู่ในช่วงพวกเนี้ยอ่ะ x เท่ากับ1อ่ะพี่จิวอ่ะถ้าลองไล่ดูอ่ะ1อยู่ในนี้ปะเอ้ย1อยู่ในไหน1อยู่ในช่วงนี้อ่ะลองดูเปล่าว่าใช่เปล่าไม่รู้เพราะมันเมื่อกี้0ไม่ได้อ่ะลองดูนะ2คูณ3เท่ากับอะไรนะ6กำลังลบ1แล้วตรงนี้คูณ2ปรากฏพี่จิวได้แล้วซ้ายได้6ว่ะแต่ขวาได้อะไร6กำลังลบ2เท่ากับแม่ ไม่เท่าก็ผิดอีกก็ไล่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับอ่ะอย่างเช่นถ้าสมมุติพี่บอกว่าอ่ะพี่เดาผมอ่ะเมื่อกี้0 1นะขอลอง2ดูว่าได้ไหม2กำลัง2ได้4 3กำลัง2ได้9ตรงนี้ได้2 2เป็น4 4ลบ3ได้1โอเค6กำลัง2อ้าวนี่ตรงนี่หว่าถูกต้องตอบข้อนี้ได้เลย แต่แค่เสียเวลามันต้องเสียเวลาในการทำในการรับเลขนั่นเองอ่ะตรงนี้คือข้อเสียของมัน